สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่พลอยจะมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปหมุนล้อวงสีแล้วก็ไปซื้อของห้าอย่างมารีวิวนะ ไปกันเลยวันนี้ก็จะเป็นตัวรีวิวล้อวงสีนะคะ ทุกคนว่าสัปดาห์นี้เราจะได้เป็นสีอะไรนะ เราไปหมุนกันเลยค่ะ รอบนี้เราได้เป็นสีฟ้านะคะ ทุกคน ตอนนี้มันขยับไปเมื่อกี้นะ เนี่ยเราได้เป็นสีฟ้านะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ายังไม่เคยได้สีอะไรที่แบบสดใสเหมือนสีฟ้าสีชมพูสีอ่าแดงอะไรเงี้ยยังไม่เคยได้ <coughs> เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พี่พลอยก็ได้สีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัดภาพไปตอนที่พี่พลอยไปซื้อของได้เลยค่ะ ก่อนอื่นที่จะออกไปข้างนอกนะ พี่พลอยมีกิฟต์สีต่างๆนะคะ พี่พลอยจะเลือกใส่แค่สีฟ้าเท่านั้นนะ อันดับแรกเราเอาสีเหลืองออกก่อนนะทุกคน สีฟ้านะคะ อันนี้ได้นะคะ ปักไปเลยจ้ะ นี่สีฟ้านะทุกคน อันที่สองนะ นี่น้องมีสีฟ้านะ แล้วก็ปักอีกเลย โอเค ปักแล้วสองอันนะคะ
Wow.
เหลืออีกข้างนี้นะ นี่สีฟ้านะคะทุกคน ปึ๊บ ปักเลยน่ารักมาก วันนี้เราจะมาในธีมสีฟ้าจริงๆ แล้วก็น้องปลาดาวนะคะ ปักเลยแทนแทนเป็นไงบ้าง แค่นี้ไม่พอนะคะทุกคน แล้วพี่พลอยก็ต้องใส่เสื้อสีฟ้าด้วยนะคะ อันนี้คือเตรียมมาแล้วนะคะ เสื้อสีฟ้า เอาล่ะทุกคน พร้อมแล้วไปซื้อของกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะกับการไปซื้อของค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พลอยก็มาซื้อของนะคะ คือร้านนี้ของเล่นเยอะมากทุกคนมีทุกสีเลย แต่ว่าวันนี้ภารกิจเราสีฟ้าเราก็หยิบมาได้หนึ่งถุงสีฟ้าเลยนะจ๊ะ อันที่สองพี่พลอยก็ไปเลือกตัวนี้จะเป็นตัวบับเบิ้ลนะคะ
Wow.
ทุกคนเหมือนฟองสบู่อะสีฟ้าเหมือนกัน แล้วก็พี่พลอยไปเจอดอกไม้ที่เป็นมงกุฎอะค่ะทุกคนก็ไปหยิบมาหนึ่งอัน ตัวนี้จะเป็นไข่ไดโนเสาร์แต่ว่าวันนี้เราเอาเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้หลุดมือไปรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันลื่นนะคะ ตัวนี้นอกจากที่จะเป็นของเล่นแล้วทุกคนพี่พลอยก็ถ่ายสิ่งของที่เป็นอ่าเหมือนอยู่ข้างนอกนะสีฟ้ามาด้วย เราก็มาซื้อน้ำเพื่อไปกินก่อนนะทุกคน วันนี้เราจะกินทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดเลย แล้วก็ขนมตัวนี้ของเราเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน เป็นน้องเอลซ่าค่ะ เอลซ่าจะใส่ชุด
รถสีฟ้า
สีฟ้านะคะ รถ
ท่อน้ำสีฟ้า
ท่อน้ำ แล้วก็ตึกตัวนี้
ตึกสีฟ้า
แล้วก็ท้องฟ้าทุกอย่างที่เป็นสีฟ้าพี่พลอยถ่ายมาหมดเลยทุกคน
ท้องฟ้าสีฟ้า
ถังขยะพี่พลอยก็ถ่ายมานะคะ
ถังขยะพลาสติกสีฟ้า
นี่นะคะทุกคนเป็นของที่เราซื้อมาทั้งหมดนะคะ ตอนนี้อาจจะมากกว่าห้าอย่างนะคะ ของสิ่งแรกของเราเลยนะคะ จะเป็นน้ำดื่มนะ ตอนนี้หิวมาก เพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมากทุกคน ไปชิมกันเลย เปรี้ยวซ่าสะใจจริงๆ ทำให้ลิ้นเราสีฟ้านิดหน่อยนะคะ ค่ะทุกคนอันต่อไปนะคะก็คือเหรียญช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นรูปของเอลซ่านะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหรียญช็อกโกแลตอีกหนึ่งชุดนะคะ ตัวนี้คือรวมกันอยู่ในถุงหนึ่งนะคะ ราคาก็ประมาณหลักสิบนะ เรามาเปิดดูกันเลยนะคะ ว่าช็อกโกแลตข้างในนั้นจะอร่อยไหม เปิดเลยเปิดเลย ตอนนี้นะคะ กินอ่าเอลซ่าก่อนเป็นอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรูปเอลซ่าข้างนอกอ่าตรงช็อกโกแลตด้วยนะ แล้วก็เปิดกันเลยค่ะสองอัน
Yummy!
ตัวนี้ใครเคยกินเม้นมาหน่อย อร่อยนะ แล้วก็จะออกหวานหวานหวานๆแล้วก็หอมช็อกโกแลต อร่อยมาก อันนี้เราก็ลองเหรียญเล็กนะคะ
Wow.
อร่อยทุกคนแล้วก็ดื่มดื่มน้ำตาม อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็เราไปดูของสิ่งต่อไปเลยก็คือ อันต่อไปของเรานะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก ตัวนี้จะเป็นถุงสุ่มนะ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะ ของเราจะมีกล่องสุ่มใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นถุงถุงสุ่ม เขียนว่าอ่าแคปิบาร่านะคะ ตัวนี้อาจจะมีเหมือนตัวน้องหมี น้องหมีที่ใส่หมวก หรือว่าจะได้น้องหมีที่ <coughs> ถือชานมไข่มุกอย่างนี้นะคะ เราไปเปิดกันเลยค่ะ เออทุกคนเราไม่ได้สีฟ้านะคะ จะได้เป็น น้องหมีนั่งอยู่เฉยๆนะ
Oh my god.
นี่จะได้เป็นน้องหมีที่นั่งแบบกอดพุงนะทุกคน <laughs> ตัวนี้เหมือนเหมือนคนซื้อไหม เหมือนไหมเหมือนคนซื้อเลยใช่ไหมบางคนบอกว่าเหมือนคนซื้อค่ะ โอเค ของชิ้นต่อไปของเรานะคะอ่าตัวนี้จะเป็นไข่
Oh my god.
ไข่ที่เป็นอ่าจะเป็น Adventure นะคะว่าเราจะได้เป็น Adventure ตัวไหนในนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า mission อ่าตอนนี้ของเราจะเป็น mission สีฟ้าเนาะน่าจะเป็นอ่ากัปตันอเมริกาไหมใส่เสื้อสีฟ้านะ หวังว่าเราจะได้นะคะ ไปเปิดกันเลย เปิดกันเลยนะคะทุกคน ลุ้นไหม ลุ้นมาก น้องค่อนข้างที่จะแกะยากนิดนึงนะคะ อ่า นี่ โอเค เราต้องฉีกออกแบบนี้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวนี้เส้นผ่าให้เราเปิดนะคะ เราต้องฉีกซองออก เปิดกันเลยทุกคน ไข่ใบน่ารักมาก หลับตาเลยนะคะ เปิดออกมา หุยทุกคน คืออันนี้มันไม่กิ๊กก๊อกเลยนะ นี่ข้างในจะมีในส่วนของ Adventure แทบทุกตัวเลยนะคะ ตอนนี้จะ แทบทุกแบบฮีโร่เลยนะ จะมีภาพรวมแล้วก็มีอ่าฮีโร่ที่เป็นตัวเดี่ยวๆ กัปตันอเมริกา ไอรอนแมน ยักษ์เขียว ซูเปอร์แมน อะไรเงี้ยมีหมดเลย แต่ว่าที่พลอยได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ทอหรือเปล่า ทอหรือเปล่า ที่ตัวใหญ่ๆที่คลองแหวนหมดทุกอันน่ะ ถ้าเป็นยักษ์เขียวก็ไม่น่าใช่นะ ถ้าใครรู้นะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหม คือตัวนี้ ดูไม่ออก ดูไม่ออกอะทุกคน ดูนี่นี่หรือว่าเป็นยักษ์เขียวหรอ น่าจะเป็นยักษ์เขียวไหม ยักษ์เขียวหรือว่าทอค่ะ โอเค เรา move on ไปอย่างอื่นกันเลยนะ สิ่งต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นน้องปลาว่ายน้ำนะคะ สีเขียว เอ่อ สีฟ้าน่ารักมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้อาจจะต้องรีวิวในน้ำ เดี๋ยวพลอยเอาภาพมาให้ชมนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอหมุนให้ดูก่อน เห็นไหม น้องหมุนได้แบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าเอาลงน้ำอะไรเงี้ย น้องก็จะว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไป เดี๋ยวพลอยเอาภาพให้ชมไปชมภาพกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว สิ่งของสุดท้ายและท้ายสุดที่อยากจะนำเสนอมากที่สุดก็คือแรนตัวนี้จะเป็น bubble นะคะ เมื่อเราเป่าออกมาก็จะเป็นบับรูป bubble นะ คือตอนเด็กๆชอบมาก เราชอบเป่ามาก ตัวนี้นะคะ เราต้องเอาขึ้นมาเป็นรูอย่างนี้ เราก็เป่า
Wow.
อุ๊ย ทุกคน มันเป็น bubble ฟองสบู่อะ
Wow.
เป่าประกอบ เห็นไหม เห็นไหม น่ารักมากทุกคน ตัวนี้คือของทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ ประมาณ วันนี้มากกว่า ห้า ชิ้นเลยแหละ คือแล้วพลอยจะรีวิวว่าของอะไรที่พลอยชอบที่สุดนะ ของที่ชอบที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันคือน้องน่ารักมากทุกคนดูสิ เราหมุนใช่ไหม แล้วน้องก็จะว่ายน้ำอ่ะ หมุนแล้วน้องก็จะว่ายน้ำ แบบนี้ทุกคน น่ารักมาก แล้วก็ของชิ้นต่อไปนะคะก็คือ อันนี้แน่นอนน้องบับเบิลนะคะ เราเป่าแล้วก็มันก็จะเป็นอ่าฟอง เป็นก้อนแบบนี้กันเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ มีของสีฟ้าเยอะมาก นี่พลอยมี insert ให้ด้วยนะว่าออกไปข้างนอกเราเจออะไรเป็นของสีฟ้า ก็อยากจะให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย